สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 15 นะคะ 15 กันยายน 2567 ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะคะ 7 โมง 5 นาที 10 นาทีนะนาฬิกาอยู่ข้างหลัง <laughs> พ่อกำลังกินกล้วยนะคะ ขนมปังหมด <laughs> ขนมหมด กินกล้วยกับนม <laughs> นี่แก้วนมวางอยู่เนี่ย แก้วนมวางอยู่เนี่ย <laughs> กินกล้วยกับนมนะคะ กล้วยหอม กินกล้วยหอมกับนม เอา โอ้โหเละตุ้มเปะ พ่อบีบเหรอ
อืม
เอามือบีบกิน
อืม
พ่อกินกล้วยกับนม ไหนเงยหน้านี้เงยหน้าหน่อย จ้า กินกล้วยจ้า
ก็
กินได้ไหม กินได้ไหม แข็ง แข็งหรือนิ่ม แข็งหรือนิ่ม กล้วยหอม แข็งหรือนิ่ม
อืม
กินได้ปะ
อืม
เออ <laughs> โอ้มือเปื้อนหมดแล้วเดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกเช็ดมือ พ่อเขาต้องบี้บี้พ่อต้องบี้บี้ก่อน กินกล้วยหอมกับนมนะคะ นี่แก้วนมแก้วอยู่ข้างๆ <laughs> สวัสดีค่ะ พ่อแข็งแรงดี แข็งแรงขึ้นเยอะเลย เช็ดมือ เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
ป๊า
พอละอ่ะเช็ดมือเช็ดมือ เช็ดมือเออเช็ดมือ <laughs> พอแล้ว
อืม
เช็ดมือเออเช็ดมือ กินนมกินนมต่อกินนมต่ออ่ะดื่มดื่ม <laughs> ระวังหกถือดีๆถือดีๆ <laughs> เดี๋ยวไปดูแม่กันไหม สวัสดีค่ะ เฮ้ยพ่อไอ้เย้ สวัสดีค่ะ